เน้นไปที่เส้นสายมีเป็นลายคลื่นทุกคนดู เดี๋ยวผมจะปูให้เพื่อนดูกันอีไงอืม แล้วทุกคนดูเต็มดีเลยสวยงามมากดู detail ของเขาใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ทำมาสำหรับเอาใจสาย FPS คนที่ต้องการ speed เมาส์ลื่นๆนวลๆนิ่มๆ ดูปุ๊บ ดูนะปุ๊บปุ๊บ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าฟินแน่นอน ดู cursor เมาส์นะนี่คือแบบลื่นหัวแตก เดี๋ยวทุกคนลองมาดูเวลาผมตั้งพวกคีย์บงคีย์บอร์ดว่าจะสวยไหมนะครับ ดูเห็นไหมตัวนี้อยู่นะครับ มันไม่ไถไปอ่ะเออมันกินอ่ะนี่หลังคีย์บอร์ดนี่นี่ผมลองขยับสังเกตดูทุกคนแทบไม่ไปเลยอ่ะเออตัวนี้เป็น DaVinci Speed Editor เข้าตีแล้วก็เสียมใช้งงใช้งานอะไรแบบแล้วผมชอบตรงที่แผ่นคีย์บอร์ดมันยาว มันทำให้เราสามารถวางทุกอย่างได้ครอบคลุมหรือฝั่งขวาเนี่ยที่ผมจะเลื่อนเมาส์แผ่นรองเมาส์ผืนนี้กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ <laughs> ถ้ามันดู clean นะครับ มันดูแบบ feel หรูหราพรีเมียมอ่ะเออมันไม่ดูขัดตา หรือว่าถ้าเกิดโต๊ะของเพื่อนๆที่เป็นสีขาวหรือเน้นธีมสีขาวตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเพิ่มอรรถรสไป unbox แผ่นรองเมาส์แบรนด์คนไทย บอกได้คำเดียวว่าพรีเมียมสุดๆเฮ้ย อะไรวะ นี่ครับ เปิดออกมาแล้วหืมอะไร เห็นลายคลื่นใกล้ๆไหมกระเป๋าที่รองใส่มาให้เนี่ย อย่างพรีเมียมอ่ะ เดี๋ยวผมจะกางให้เพื่อนๆดูกัน บาทโอ้สวยไหม อันนี้จะเป็นขนาด เก้าสิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ อย่างยาวอ่ะ ตั้งหน้าคอมเนี่ยแบบดูดิ ยาวมาก ซึ่งมันจะมีชื่อว่าลาย Hebi เน้นไปที่เส้นสาย ผมบอกคำเดียวว่างานคุณภาพ ส่วนราคาก็อยู่ในจุดที่สมเหตุสมผล feeling แบบเน้นซื้อครั้งเดียวจบอ่ะ เออ ไปดูตัวเนื้องานกันก่อน detail ใกล้ๆ สวยมาก นี่มีดอกไม้สีแดงนะ ผมอ่ะชอบตรงที่ตัวของเขามีเป็นลายคลื่นทุกคนดูทั้งแผ่นเลย เดี๋ยวผมแปะช่องทางให้มันจะมีหลายแบบให้เลือกความหนาจะอยู่ที่ สี่ มิลกำลังดีไม่บางเกินไปและหนาเกินไปด้านหลังนะครับ ก็เป็นยางอย่างดีผมออกแรงถ้าตั้งไว้ที่บนโต๊ะก็คือติดเลยเพื่อนๆดูตามขอบของเขาการเย็บการอะไรเนี่ยโอ้โหปราณีตเย็บให้แบบถี่มากอะทุกคนทำมาเพื่อเอาใจคนที่เน้นจบหรือว่าเน้นคุณภาพกลุ่มกลางจนถึงบนที่ผมได้คุยกับเจ้าของร้านก็คือเขาบอกว่าตัวนี้จะเน้นด้าน speed เมาส์เล่นเกมพวกแนว FPS หรือแนวไหนก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ความเร็วเมาส์เขาบอกเป็นตัวที่เหมาะมากๆผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปปูหน้าโต๊ะคอมตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าโต๊ะคอมพร้อมกับแผ่นรองเมาส์ Hebi ตัวนี้เดี๋ยวผมจะปูให้เพื่อนดูกันตัวนี้จะเป็นงานของ Jack Envoy ตอนนี้ผมก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนดูอีไงอืมแจ่มมากอ่ะทุกคนเดี๋ยวผม pan ให้ทุกคนดูกันนะครับและทุกคนดูเต็มดีเลยสวยงามมากดู detail ของเขาใกล้ๆนะครับ เนี่ยพอผมปูพอเราดูใกล้ๆมันก็จะมีลายคลื่นแบบนี้ แล้วก็จะมี ดอกไม้อยู่นะฮะเรา pan ลงจากมุมบนกันบ้างนะครับ เข้าหาปุ๊บ นี่นะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับผมจะสไลด์เมาส์อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ทำมาสำหรับเอาใจสาย FPS คนที่ต้องการ speed เมาส์ลื่นๆนวลๆนิ่มๆดูปุ๊บดูนะปุ๊บปุ๊บโอ้โห ไม่มีสะดุดอ่ะทุกคน <laughs> ดูดิ ก็โหดอ่ะเออบอกได้คำเดียวว่าฟินแน่นอนดูนะโอ้โหนี่มือสะใจมากนะทุกคนดูปุ๊บดู cursor เมาส์นะนี่คือแบบลื่นหัวแตกอ่ะแล้วสังเกตดูนะครับเวลาเราเลื่อนเนี่ย อ่าไม่มีสะดุดหรือติดขัดเลยนี่ผมเลื่อนแบบช้าๆนะครับ ปุ๊บเวลาแบบสะบัดเมาส์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสะบัดยิงหัวปั๊บฟินนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนลองมาดูเวลาผมตั้งพวกคีย์บงคีย์บอร์ดว่าจะสวยไหมนะครับดูนะผมคิดนะครับว่าเอ้ยตัวนี้ถ้าเอามาเนี่ยมันน่าจะเข้ากับตัวคีย์บอร์ดของผมแน่นอน Space Gray ตัดก็จะเข้ากับสีขาวรวมถึงปุ่มสีดำนี่เวลาตั้งเมาส์หรือตั้งเป็นตัว trackpad นะครับนี่เอาอยู่ด้วยนะครับเวลาเราตั้งบนแผ่นรองเมาส์บางอย่างมันไม่สามารถที่จะอยู่แต่ตัวนี้อยู่นะครับมันไม่ไถไปอ่ะเออมันกินอ่ะนี่หลังคีย์บอร์ดนี่นี่ผมลองขยับสังเกตดูทุกคนแทบไม่ไปเลยอ่ะเออลองดูอุปกรณ์อื่นกันบ้างนะแบบตัวนี้ปุ๊บตั้งแล้วแบบโอ้โหดูพรีเมียมดูงามมากเห็นไหมตัวนี้เป็น DaVinci Speed Editor เข้าตีแล้วก็เตรียมใช้งงใช้งานอะไรแบบถ้าเป็นสีขาวสีออกเทาๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสวยก็จะเข้าธีมแล้วผมชอบตรงที่แผ่นคีย์บอร์ดมันยาวมันทำให้เราสามารถวางทุกอย่างได้ครอบคลุมหรือฝั่งขวาเนี่ยที่ผมจะเลื่อนเมาส์มันก็จะไม่ไปติดอะไรเพราะมันกว้างกรณีแบบสะบัดยิงหัวเออสะบัดเมาส์อะไรเงี้ยเวลาจังหวะเล่นเร่งรีบมันก็ไม่หลุดออกไปนึกออกไหมนี่เขาตีมากนะครับของ อาร์ เค โอ้โหดูสวยอ่ะแผ่นรองเมาส์ผืนนี้กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ <laughs> ไปลองธีมธรรมชาติกันบ้างนะครับนะเวลาเราตั้งทุกคนดูอืมถ้ามันดู clean นะครับมันดูแบบ feel หรูหราพรีเมียมอ่ะเออมันไม่ดูขัดตาหรือว่าถ้าเกิดโต๊ะของเพื่อนๆที่เป็นสีขาวหรือเน้นธีมสีขาวตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเพิ่มอรรถรสนะครับเพิ่มความรู้สึกให้กับการนั่งทำงานนะซึ่งหากใครสนใจนะเดี๋ยวผมแปะช่องทางไว้ให้นะที่หน้าไบโอแล้วเจอกัน